สวัสดีเล่าข่าว แบบป้าศรีมาอีกแล้วนะคะ ก็ติดสถานการณ์คดีน้องชมพู่กกอกนะคะ มากมายหลายเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปดู เข้าไปฟังนะ มันก็เสนอ ข่าว ในหลายแง่มุมนะคะ เสนอข่าวไม่ใช่ของยูทูบเบอร์นะคะ เสนอข่าวค่ะ ก็ ถ้าพูดเรื่องเสนอข่าว นะ ศรีทนได้จะเอามาบอก ระหว่างยูทูบเบอร์ กับ นักข่าวนะคะ สองพวกนะ ขอแบ่งเป็นสองพวก อีกอันหนึ่งคือนักข่าว อีกอันหนึ่งก็คือยูทูบเบอร์คืออะไรนะคะ กดไลค์กดติดตาม ให้ศรีทนได้ด้วยนะ
มาฟังคุณสมบัติของนักข่าว กับยูทูบเบอร์ว่าแตกต่างกันแบบไหนค่ะ
มาทราบกันนะคะ จะ พูดคำว่ายูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ก็คือบุคคลนะคะ ก็เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป มีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างไม่ได้จำกัดในเรื่องของความรู้นะคะไม่ได้จำกัดในเรื่องของความรู้นะคะ คือ ผู้ที่ ทำวิดีโอขึ้นมานะคะแล้วก็เผยแพร่ สื่อนี้ ไปบน เว็บไซต์หนึ่งชื่อเว็บไซต์ YouTube นะคะเพื่อ ทำเป็นรายได้ หรือ อาจจะเพื่อทำเป็นผลประโยชน์อย่างอื่นหรือจุดประสงค์ อย่างอื่น ก็ได้ นี่คือยูทูบเบอร์แต่ ไม่ได้มีข้อขีดจำกัดว่า อายุเท่าไหน เรียนจบอะไรมา ทำยูทูบเบอร์เป็นไหม อัปโหลดคลิปเป็นไหม ไม่ค่ะ ทำธรรมดาไม่ได้มีขีดจำกัดแล้วก็ ไม่ได้ บังคับชี้ชัด แล้วแต่ว่าจะทำออกมาเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะ ถ้าคุณมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองคุณก็ผลิต สื่อ ลงไปบน YouTube ได้เลยนะคะ นี่คือยูทูบเบอร์เขาเรียกนะคะ แต่ ผู้สื่อข่าวนะคะนักข่าว นะคะ นักข่าวคือ มีเงินเดือน จาก บริษัท สื่อสารนะคะบริษัทสื่อสาร ไอ้นี่หมายถึงของประเทศไทยนะคะ นักข่าว ที่ของประเทศไทยนี่ค่ะไม่ถ้าสมมุติว่าเป็นของต่างชาติก็คือของต่างชาติไปเลยนะคะ นักข่าว ก็คือ มีข้อขีดจำกัด 1 ผู้ซึ่งหาข่าว กรองข่าว ผลิตข่าว นะคะ แต่ ผู้ที่จะมาเป็นนักข่าวได้คุณจะต้องมีการศึกษา มีวุฒิภาวะ นะคะ ต้องเรียนจบมาในสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาสื่อมวลชนสาขา เขาเรียกอะไรนะสาขาเรียนนิเทศมานะคะเรียนนิเทศศาสตร์จะจบปริญญาตรีปริญญาโท จะจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกหรือจะจบนอกจบในก็แล้วแต่ แต่คุณจะ ต้องมีการศึกษา นะคะแตกต่างจากยูทูบเบอร์นะคะ แล้วนักข่าวสามารถที่จะไปทำข่าวทำสื่อ เป็นประเด็นประเด็นไปนะคะเหมือน การเรียน การศึกษา กีฬา หรือการท่องเที่ยว หรือเป็นประเด็นไปนะคะเป็นจุดนะเป็นจุดมุ่งหมาย ได้ หรือจะทำแบบรวมก็ได้แต่การเสนอข่าว ไม่ได้เสนอเหมือนกับยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์นี้ก็คือทำคลิป โหลดลงไปเลยเพราะว่าเป็นของคุณเองแต่นักข่าวไม่ได้ มีช่องเป็นของตัวเองนะคะต้องส่งไปให้บรรณาธิการต้องส่งเข้าไปในบริษัทข่าวนะคะนี่คือนักข่าว พูดข่าวแล้วออกข่าวแล้วโฆษณาออกแล้วนี้นะคะ แตกต่างกันนะคะแตกต่างกันนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นนักข่าวได้ แต่ ใครๆก็เป็นยูทูบเบอร์ได้นะคะ มันแตกต่างนะคะแล้วก็ระดับชั้นมันก็มีด้วย การเสนอข่าว ยูทูบเบอร์ อาจจะเสนอในทางที่ดีหมายถึงอวยในเรื่องที่ดีก็ได้แต่นักข่าว เสนอข่าวได้ทุกแง่มุมนะคะ สามารถเสนอข่าวล่าสุด ได้ในทุกแง่มุมมอง ความเป็นไปได้นะคะ ต่อสาธารณะ ก็ยังแตกต่างอยู่นะคะ ส่วนยูทูบเบอร์ ก็เสนอไปตามเพราะคุณเป็น มีช่องส่วนตัว ช่องของคุณ คุณก็เสนอ ไปตามทางตามชีวิตของคุณที่เป็นอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้เอา ในทางเขาเรียกเหรียญมีสองด้านอาจจะเอาออกมาด้านเดียวหรือไม่เอาออกมาด้านเดียว วันนี้ทำไมต้องมาพูด โอ้ยเป็นคดีของ น้องชมพู่กกอก ทำไมต้องออกมาบอกว่าผู้สื่อข่าวกับยูทูบเบอร์ใช่ค่ะ ยูทูบเบอร์ อาจจะ พูดเสนอข่าวแต่ในเรื่องของเหมือนเสนอข่าวในเรื่องลุงพล เป็นเรื่องที่ดีตลอดไม่ได้เอาเรื่องร้ายๆมา ไม่มีช่องไม่มีช่องไหนใช่ไหมที่พูดให้ลุงพลว่าลุงพล หัวร้อนไม่มีแต่นักข่าวพูดว่าลุงพลหัวร้อน ใช่ไหมคะ นี่ค่ะง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ค่ะ คือยูทูบเบอร์ไม่มีใครเอาลุงพลป้าแตน ไปโหลดคลิปเลยว่าลุงพลป้าแตนหัวร้อนมีแต่ไปแก้ข่าวให้บอกว่าแกทำเล่นแกหยอกเล่น โอ้โหสุดยอดเลย ยิ่ง เหมือนป้าอะไรที่FC คนสนิทน่ะ โอ้ยหยอกเล่นไปอย่างนั้นแหละอะไรประมาณนั้นนะคะหยอกเล่นแบบนี้สื่อเขาก็สามารถที่จะเอาออก ไปได้รวดเร็วนะคะจะไม่พูดมากดูกันเอาเองนะคะดูกันเองแต่ว่า เราเอามาเล่า ในลักษณะเราชาวบ้าน เราเห็นแบบนั้นมันก็ ดูไม่ดี กดไลค์กดติดตามนะคะตอนต่อไปนะคะจะมีตอนต่อไปในเรื่องของFC ข้างไข่นะคะไปดู FC ข้างไข่คลิปหน้า นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดี
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้าคุณเคารพและซื่อสัตย์ต่องานที่คุณทำอยู่ งานนั้นมันก็จะเจริญรุ่ง